โยซาสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันใน Red Dead นะฮะท่านผู้ชมนะ Red Dead Redemption Mobile นะท่านผู้ชมนะตอนนี้เขาเปิดให้เล่นแล้วนะครับอย่างเป็นทางการแล้วนะท่านผู้ชมนะบนมือถือนะครับAndroid และ iOS นะครับสำหรับใครที่เช่าบัญชี Netflix อยู่ล่ะก็เกมนี้เล่นได้ฟรีเลยนะท่านผู้ชมนะไม่ต้องซื้อนะครับคนดูเอ้ยโคตรแจ๋วโคตรเจ๋ง มาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยครับนี่พี่เล่นบนมือถือ ROG Phone 7 นะท่านผู้ชมนะพี่ก็ไม่อยากจะมูเท่าไหร่หรอกมาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับน้องๆ ไปเว้ยไอสีเสือปุ๋ยแถมมาหนองลา โอเค เฮ้ยอ้าว ผมเผลอไปยิงโทษที ไปลุย วิ่งไปก่อนครับ อันนี้คืออะไรกระโดดโอเคดอชเมื่อกี้นี่มันเห็นดอชนะคนดูนะ มันให้ไปจังจุดนะครับตรงนู้น เวดูวิใช้ได้อยู่เนี่ยคนดูอันนี้มือถือนะครับท่านผู้ชมนะ เล่นผ่านเล่นบนมือถือนะครับโคตรเท่โคตรอันตรายคนดูเอาจัดว่ะ มาลุย มาเว้ยมาเว้ยบ้านป่าแดนเถื่อนเว้ย ไปฮะนี่เข้าไปในบาร์เหรอ มีภารกิจด้วยนะคนดูเกมนี้ นี่เอาเรื่องจัดสคริปต์ได้นะคนดู จริงๆมันมีให้เล่นบน Nintendo เลยนะท่านผู้ชมอันนี้ผมเล่นแบบเนื้อเรื่องนะฮะ ใครเล่นบน Nintendo ก็พอมาเจอไอ้ตัวเนี้ยโอ้โหเล่นสบายบือสะดือโบลื่นจัดๆ
Well, here, let's mount up and hit the trail.
ไปฮะ ขึ้นมาครับฟ้าไปทำภารกิจกับเพื่อนซะหน่อย
Take it slow on the way out of town.
ไอซีเสือปุ๋ยแถมมา หนอลา
Kick up a lot of dust.
ไปครับวิ่งนี่
Go.
go ต้องกดนะครับคนดู โอเคกดควบม้าวิ่งมาละ เฮ้ยพี่ชอบไปกดผิด ปึ๊บดึงม้าครับสวย รอเพื่อนเรานะว่าจะไปไหน วิภาพสวยเกมดีคน ดู
The Fort Mercy you want to visit?
ได้เลยเพื่อน
That's right.
Ain't taking nobody up to the fort in a long time.
ไป จ้ะ
Let's go.
Gee.
ไปเลยครับไปเลยครับ
Are you planning on spending any time in Armadillo, Mr.
อ๋อกดค้างไว้นะครับ ไอ้รูป
Marston?
I doubt it.
เพาะม้านะคนดูมันจะวิ่งไว
Planning on staying very long.
Well, if you're fixing for some female company, you can do a lot worse than Armadillo.
เชโด แต่ที่ ผมเล่นในเนื้อเรื่องนี่ผมเคยเล่นมาก่อนแล้วนะคนดูนะ
Fine as cream gravy they are,
มันจะมีภาคหนึ่งกับภาคสองนะ ครับ
Thieves Landing.
Red Dead นี่
Dang, those girls ain't even fit for a drinking man to hole up with.
Red Dead Redemption
I'm a married man, I'm afraid.
Ain't we all?
ชูคราว อายสิเสือปุ๋ยแถมมาหน่อลา บ่มีปัญญาไปสู่เพิ่นได
Yep.
้
Yeah. So it was the marshal who hired me, Lee Johnson. Do you know him?
I think I heard his name.
I got a telegram from some Blackwater big bugs asking for a guy.
ไปเลย ครับ
I guess it's none of my business.
That's right.
That's right bro. เอาจัดเอาจัด โอ้พี่ โฮกสุดยอดเลย
You ain't very talkative, are you?
ฮะ
Nope.
I'm just chewing the dog, mister. It's how I am. I don't mean nothing by it.
Trust me, there's things you better off knowing.
นี่อันนี้น่าจะไปทำภารกิจกับเพื่อนนะคิดว่า เฮ้ยแต่เกมภาพสวยนี่มัน
You don't look much like no Blackwater fella.
ที่จริงใน Netflix มันปรับอะไรเยอะไม่ได้นะครับ
That's because I ain't.
แต่ว่าเริ่มมีเกมฟอร์มใหญ่เข้าแล้ว
Huh?
นะท่านผู้ชมนะ
Because I don't care much for those highfalutin big city types.
อันนี้พี่เล่นบน มือถือนะพี่บอกก่อน
Not much at all.
Blackwater ain't much of a city, more of a town with delusions, but no, me neither.
Rio Brand Rio Bravo ทำภารกิจอะไรเนาะคนดู วิ่งช้าจังวะ
A fella told me he was out in Blackwater a few months back and saw one of them newfangled carriages without horses.
ไม่ต้องกดก็ได้นะมันกดให้เอง
Is that so?
And you why he looked like a clock.
โอ้ อ๋อต้องกดคนดูต้องกดค้าง
Damnedest thing ye ever saw without the aid of liquor, he told me.
Times are changing fast, that's for sure.
ไป
Giddy up. I tell you, Mr. Marston, those coyotes eat better than I do.
ลุคคาเคส
Come on, just over this hill.
คืออะไรอะเมื่อกี้นี้หันกลับไปมองหลังเหรอเออ แจ๋วแจ๋วเลยเพื่อน
Gee up.
Come on, easy.
Listen, mister.
โอเค skip ครับ
This here's
เว้ยมันให้เราเข้าไปแน่เลย มันให้เราบุกเข้าไปแน่เลยอ่ะบุกก็บุกครับ เชลู เอาว่ะเดี๋ยวแป๊บนึง ไปลุยฮะ ปึ๊บ ส่องดูครับ โอเคไม่มี นี่คาร์บอยนูตึงคาร์บอยนูตึง วิ่งเลยดิ skip ฮะ เชดูออกมาแล้วครับ นี่ กดได้คนดู เฮ้ยแต่ภาพสวยอยู่นะคนดูเนี่ยเห็นไหมพอเป็นแบบฉากกลางวันนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะคนดู สิเสือปุ๋ยแถมมาหนอละ ไปฮะมันให้ไปทำภารกิจอะไรโอเคฝั่งนู้นนะครับวิ่ง รันได้30 fps นะคนดู ถ้า Netflix ปล่อย60ผมว่าจะดีมากเลยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้แบบไอ้มือถือชิปแรงๆที่แบบเล่นใหม่นี่เริ่มจะปล่อยออกมาเยอะแล้วนะ ผมว่าอีกไม่กี่ปีอีกสักประมาณสัก5 ปีน่าจะเล่นแบบพวกเกมแบบ Triple A บน PC ได้อยู่
I see.
เดี๋ยวมันให้เราคุยกันเลย
Started paying back that $15.
มา คุย
I sure can use an extra pair of hands round here. Let's see if we can get you back in the saddle.
โอเค เดินตามบนนี่ไป เจลู
There's the foreman's office. It's also where we lock up good-for-nothing outlaws such as yourself.
ใช้ได้อยู่นะคนดูเกม
Quarters right now, Miss MacFarlane.
อันนี้เล่นบนมือถือเลยนะ
Hop on up.
<laughs> เอ้ยแจ๋วแจ๋วเอ้ยเดี๋ยวนี้เกมแบบดีๆแบบเยอะมากนะคนดูบนมือถือนะครับ ตลาดเกมมือถือหน้าแบบ
Time for you to see what a real
มาแรงมาแรงจัดช่วงนี้ ไปเลย สิเสือปุ๋ยแถมมาหน่อลา ไปครับ อันนี้น่าจะฝึกซ้อมอยู่ ยูฮู เอาจัดไปครับทีนี้
General store. You won't find Parisian high fashion, but it's good for the essentials.
Very convenient. I don't think I've ever seen a ranch with its own store before.
เอาเว้ยเอาเว้ย ไปเลยครับอาจี้จะให้ไปไหน จี้นำเลย
Here's the corral. This one's for the horses. What do you think?
I'm no expert, but it certainly looks like a fine.
อันนี้ผมไม่ได้เปิดไอ้ซับนะท่านผู้ชมนะ
More horses than you've broken.
Now, where'd you get such an idea?
First impressions are hard to erase.
นี่กดไอ้ปุ่ม วิ่งค้างไว้เพื่อที่จะ follow มันนะ
That's the train station. Things sure have changed since the last time got finished.
Train station.
Bringing in all sorts like yourself.
เออ
Is that such a bad thing?
Change is only good when it makes things better.
ไปไหนนั่นนั่น
Giddy up!
อ๋อ มันพาวิ่งแบบรอบฟาร์มนะท่านผู้ชม อันนี้เป็นเนื้อเรื่องนะครับ
That's the barn over there.
มันก็ จะมีให้เล่นแบบตามแบบเนื้อ เรื่องเขาเลยนะฮะ
Crawled up that when I was just a little girl.
Just do the curl.
And here we are, back at the house. Let's stop for a while before we head out on patrol.
You'll get no complaints from me, Miss MacFarlane.
โอเค มาจอด ผูกเชือกครับ Hitch
Come on, this is the only chance you're gonna get to rest.
Go to Bonnie House โอเค ตามไปนะครับ ตาม Bonnie ไป
Regina says she'll marry me if I ask.
ไปเลยเจ๊เอา skip ครับ ผมไม่ค่อยดูเนื้อเรื่องเท่าไหร่นะ มันแบบ
Ready, Mr.
เสียเวลา
Marston? Let's mount up and patrol the ranch.
เจ็บแผลด้วย Mount my house mount your house โอเค ขี่ม้านะฮะ ไป เตรียมตัว
Right, follow me. Keep your eyes peeled for anything suspicious.
ยาฮู
Thank you, Mr. Marston. I feel a lot happier someone's along with me.
I feel a lot happier now I got a rifle.
Well, with your trigger itch and my feminine intuition, we should make quite a team.
เอาจัด เอาจัด อุ๊ เจ็บ <laughs> ขาไปกระแทก
Look, those damn rabbits are at the crops again. Get down and give me a hand, will you?
โอเค ลงครับ
Come on, then. Time to put that bloodlust of yours.
มันน่าจะให้เรามายิงพวกไอ้นี่แน่เลยนี่เห็นไหม
Did you see that?
แรบบิทโอเค ไหนวะ หนึ่งนัด สองนัด โอ้ย
That's it.
สวย โดนอยู่
Kill those little varmints.
โดนอย่างยากคนดู ไหนไปไหน เอาเมื่อกี้นี้เหมือนเห็นอยู่ โอเค
Much obliged for the help. Them rabbits can be wily little critters.
หมดยังวะ
Let's get back on the horses and what else is going on.
โอเค ขึ้นม้านะครับท่านผู้ชม พวกกระต่ายนะครับ กระต่ายมันมากินแบบพืชผลทางการเกษตรเรานะฮะ ต้องขับไล่มัน
There's still a ways to go.
โอเคไป
Yeah! If it's not the rustlers stealing our cattle, it's the rabbits In our crops.
ไป ไปดิเพื่อน
It ain't never easy living off the land like this. Maybe you should move to a big city, become a lady of leisure.
Come on, boy.
Come on boy มา ตามมาอยู่เจ๊เจ๊ใจเย็นหน่อย อายสี เสือปุ๋ยครับเฮ้ย
Look out! Shoot 'em before they get to the animals.
หมาป่าหมาป่า
Whoa there!
Stop doing that!
นี่หนึ่งนัดสวย สวยล่วง
Damn, they're headed for the chicken coop.
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
Yeah!
Easy now.
นี่หนึ่งนัด
Damn coyotes!
โอ้เล่นยากอยู่นะฮะเดี๋ยวนี้นี่เกมแบบโหบน PC เริ่มมาลง Netflix เล่นลงมือถือเยอะมากนะครับ นี่มันกิ
Got one!
นไก่มันกินไก่ สวยล่วงล่วงล่วง เหล็กตัวเหล็กตัว ตามล่างก่อนนะครับคุณดู ไหน ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น หาบนนี่ก่อน โคตรเจ๋งโคตรเจ๋งโอ้ฟาร์มเราโคตรเอาอ่ะปืนแบบเยอะ จัด
Something I've had a little experience in.
Maybe Bill Williamson did get lucky after all.
Luck didn't really come into it, miss.
You're a useful man to have around the ranch, that's for sure.
โคตร เจ๋งโคตรเจ๋ง พระเอกเรา เฮ้ยแต่ผมชอบ
But don't think I've forgotten what brought you here.
feel แบบ feel เกมแบบพวกนี้มากเลย นะ
We'll do whatever we can to help.
แนวแบบ Open World นะ
I sure appreciate that, Miss MacFarlane.
ไป ถึงเวลานอนแล้วเราเสร็จภารกิจแล้วนะฮะ
This is you, Mr. Marston.
นี่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมRed Dead Redemption นะท่านผู้ชมนะ ภาคแรกบนมือถือ นะฮะก็สำหรับใครที่เช่า Netflix นะครับอยู่แล้วสามารถเล่นได้เลย
Thank you for your help, Mr.
ใช้รหัส
Marston. Make some down the
เดียวกันกับที่เราเช่า Netflix แหละคนดูนะครับทั้ง iOS และก็ Android นะสำหรับใครที่
Get some sleep.
สนใจแล้วก็
I will see you in the morning.
ผมว่าบอกว่าเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกนะหวังว่าทุกคนจะชอบเล่นกันนะครับใครที่เช่าอยู่แล้วก็ ไปโหลดไปเช่าได้นะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับใน Play Store ตอนนี้เปิดโหลดแล้ว หรือกดลิงก์ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปได้ก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะ สำหรับวันนี้บิ๊กโคขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดูหวานเจี๊ยบเอาเรื่องจะจัด